มือ,อดเดียวเลยเหรอ,อตอกใจหมดเลยแม่จะไม่กินปื้ดเดียวละจะไม่ไม่กินก็อยากให่อยากอ่ะเอานี่ก็แกะไม่ได้ที่ นะล,ลูกปุยแม่นั่นไม่แต่แม่นั่นสวยขึ้นเลยอ่ะหรือว่าหนูกินมะเขือเทศนิว <c oughs> หรอ,อจริงด้วยแก้มเป็นสีชมพูเลยอะคะ่ะอ,อันนี้ไว้แอมยาค่ะไหนกินมะเขือเทศของใครนะคะกินมะเขือเทศของนิวอ่ะ อให้มืกเครื่องแต่งหน้ามาให้หนูเลยนะหพรว่าตาตรงนี้๊ย <c oughs> ตาหนูมันอิเลี่ยนเลย <c oughs> เอิเลี่ยนเลยเหรอเ <c oughs> <c oughs> ข็งกินไม่ได้ <c oughs> รีวิวขนมเหรอคะ แ็งไม่เปนไรนี่มันคืออะไรเนี่ยคีมคีมปองเปล่าเนี่ยไม่อร่อยเลยสูซื้อมาจากไหนคะซื้อมาจากร้านไหนคะ อ่ะคนอื่นหรือเปล่าทำไมมันนี้เลยชื่อแจ็คแม่นะเฟเว่นแจากเฟเว่นทำไมมันแม่อร่อยเลย <laughs> เกล่า <c oughs> จบข้าวใหม่อร่อยเลยเ <c oughs> สียดายตังค์ไว้เนี่ยไม่ใช่นซื้ออะไรมาด้วยอ่ะมีขนมนไงคะข <c oughs> นมอีอันนี้หรอ <c oughs> ใช่